วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหนึ่งในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของซุลกอรนัยนะครับ กษัตริย์ผู้ทรงธรรมกับผลงานทางวิศวกรรมที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆ กำแพงเหล็กนั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเรื่องกำแพงกันเนี่ย อยากจะชวนให้ลองคิดตามคำถามนี้กันดูก่อนนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าอำนาจที่มันมหาศาลขนาดที่ว่าเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบเนี่ย ดันไปอยู่ในมือของผู้นำที่ยึดมั่นในความถูกต้องและความดีงาม เพราะเนี่ยแหละครับคือแก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับตัวละครเอกของเรากันก่อนเลย ซูกอรนัย หรือถ้าแปลตามภาษาอาหรับก็คือผู้มีสองเขา หรือบางทีก็แปลว่าผู้มีสองยุคนะครับ ท่านไม่ใช่กษัตริย์ในนิทานนะ แต่เป็นบุคคลสำคัญที่มีการกล่าวถึงจริง ๆ ในคัมภีร์อัลกุรอานเลย ในฐานะของผู้นำที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธา และก็ได้รับพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มาจากพระเจ้าครับ และตรงนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่านักวิชาการเนี่ยเถียงกันมานานมาก ว่าจริง ๆ แล้วซูกรนัยในหน้าประวัติศาสตร์คือใครกันแน่ บางทฤษฎีก็บอกว่าอาจจะเป็นอเล็กซานเดอร์มหาราช บ้างก็ว่าอาจจะเป็นพระเจ้าไซรัสมหาราชแห่งเปอร์เซีย ซึ่งก็นับว่าเป็นปริศนาที่ยังคงน่าค้นหามาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ แต่ว่านะในการพูดคุยกันวันนี้ เราจะขอพักเรื่องการถกเถียงว่าท่านเป็นใครไว้ก่อน เพราะว่าหัวใจสำคัญของเรื่องราวมันไม่ได้อยู่ที่ว่าท่านคือใครครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่ท่านได้ทำลงไปต่างหาก คือการกระทำมันยิ่งใหญ่ แล้วก็หลักการที่ท่านได้ทิ้งไว้ให้พวกเราได้เรียนรู้กันนี่แหละครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกกันเลย กษัตริย์ผู้มีสองเขา และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของท่านครับ การเดินทางแห่งความยุติธรรม คือพระเจ้าเนี่ยได้ประทานวิถีทาง หรือก็คืออำนาจให้กับท่านซุลกรนัย ท่านก็เลยเริ่มต้นการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์ เพื่อสถาปนาความยุติธรรมขึ้นมาครับ การเดินทางช่วงแรก ท่านมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ไกลสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วตรงนั้นเองที่ท่านได้วางหลักการปกครองที่ชัดเจนมาก นั่นก็คือ ใครทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ ส่วนใครที่ศรัทธาแล้วก็ทำความดีก็จะได้รับการปฏิบัติอย่างเมตตา จากนั้นท่านก็เดินทางต่อไปทางตะวันออกสุดขอบฟ้าเลยครับ แล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลผู้คนที่ยากไร้ ขนาดที่ว่าไม่มีอะไรกำบังจากแสงแดดเลย ด้วยความยุติธรรมแบบเดียวกัน และแล้วการเดินทางก็นำมาสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เมื่อท่านต้องไปเผชิญหน้ากับยายุทธและมายุทธหรือถ้าเคยได้ยินกันก็คือ ชื่อก๊อกและมาก๊อกนั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ท่านเดินทางมาถึงดินแดนแห่งหนึ่ง ที่มันตั้งอยู่ระหว่างช่องเขาสองลูก แล้วที่นั่นเองท่านก็ได้พบกับผู้คนที่กำลังสิ้นหวังแบบสุดๆ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนที่สุดเลยครับ พวกเขาพากันมาร้องทุกข์กับท่านซุลกรนัยครับว่า ยะยูจและมะยูจเนี่ยเป็นชนเผ่าที่โหดร้ายมาก สร้างแต่ความเสียหาย บ่อนทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในดินแดนของพวกเขาจนไม่เหลือชิ้นดี
และจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ คือชาวบ้านเนี่ยเสนอที่จะจ่ายบรรณาการ หรือพูดง่ายๆก็คือสินบนให้กับท่านสุกรนัยเพื่อให้ท่านช่วยสร้างกำแพงป้องกันให้ แต่คำตอบของท่านนี่สิครับ น่าทึ่งมาก ท่านปฏิเสธเงินทองทั้งหมด แล้วก็บอกว่าสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ฉันนั้นดีกว่า แต่พวกท่านจงช่วยฉันด้วยกำลังของพวกท่านเอง โอ้โห นี่แหละครับ คือภาวะผู้นำของจริงเลยนะ คือการระดมพลังของผู้คนเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเลย และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสุดยอดเมกะโปรเจกต์ในตำนานเลยครับ บทที่ สี่ กำแพงเหล็กทองแดง กระบวนการสร้างกำแพงนี่คือไม่ธรรมดาเลยนะครับ ขั้นแรกเลยท่านสั่งให้ผู้คนช่วยกันรวบรวมแผ่นเหล็กขนาดมหึมา จากนั้นก็นำมาวางซ้อนๆกันจนสูงขึ้นไปเสมอขอบภูเขาเลย แล้วก็สั่งให้เป่าไฟเข้าไปที่กองเหล็กนั้น จนทั้งหมดร้อนแดงฉาน และขั้นตอนสุดท้ายที่เด็ดที่สุดก็คือ การเททองแดงที่หลอมจนละลายเนี่ยราดทับลงไปบนเหล็กนั้นทั้งหมดเลยครับ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นั่นแหละครับ มันคือสุดยอดปราการ เป็นกำแพงที่เกิดจากการหลอมรวมกันของเหล็กกับทองแดง มันแข็งแกร่งซะจนยายูจูดและมายูจูดไม่สามารถปีนข้าม หรือแม้แต่จะขุดทะลวงเข้ามาได้อีกต่อไป เป็นการแก้ปัญหาที่แบบว่าถาวรและเด็ดขาดของจริงเลยครับ แต่หลังจากความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สิ่งที่ท่านซูกรนัยพูดออกมากลับน่าทึ่งยิ่งกว่ากำแพงอีกครับ ท่านไม่ได้โอ้อวดถึงความสามารถของตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่กลับพูดออกมาด้วยความถ่อมตนว่า นี่คือความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้าของฉัน คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าต่อให้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน ท่านก็ยังตระหนักถึงอำนาจที่สูงกว่าตัวเองอยู่เสมอ เรื่องราวของกำแพงอาจจะจบลงตรงนั้น แต่บทเรียนจากกษัตริย์ผู้สร้างคนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นครับ คือถ้าเราลองมาสรุปหลักการของซุนกรนัยดู เราจะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่า ท่านใช้อำนาจเพื่อสร้างความยุติธรรม มองว่าการบริการประชาชนนั้นสำคัญกว่าผลประโยชน์ส่วนตัว มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอ และที่สำคัญคือเข้าใจดีว่าตัวเองเป็นแค่ผู้ที่รับมอบหมายอำนาจมาจากพระเจ้าเท่านั้นเอง ดังนั้นจุดที่สำคัญที่สุดก็คือสำหรับสุกรนัยแล้วอำนาจที่ท่านมีอยู่ มันไม่ใช่เป้าหมายในตัวของมันเองครับ แต่มันเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างความดีงามและความยุติธรรมให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เท่านั้นเอง และสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อว่า เรื่องราวของกษัตริย์ผู้ทรงธรรมเมื่อหลายพันปีก่อนคนนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้นำที่เราทุกคนกำลังมองหากันอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนี้ครับ